สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโขกเขาปลาคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องยังเขาโขกเขาปลาอยู่เด้อค่ะ พี่น้องกะ ยัง หาเห็ดอยู่นั่นแหละหาจนกว่าเขาสิเกี่ยวเขาออกแล้วเบิดน้ำสิบกแล้วฝนตกมันตืมน้ำมาบ่ได้บ่ทันได้หาปลาหากบ เป็นทางการดอกค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ ลองมาซ้อมเบิ่งทางบ้านอาผืดเด้อค่ะ เด้อ มื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดค่ะไปไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยสิมานบ่
ไปสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกท่านครับผมไปลุยกันเลยครับผม
สามสิบเอ็ดตุลาหกหก
แม่นเขาป่าคือเก่าแล้วครับพี่น้องซ้ำเพิ่นเกี่ยวเขาแล้ว
แหกมัน
มา
เห็ดไข่โพน
เห็ดไข่ขาวครับ
อุ้ยตัดแต่พอดี
ขาวให้เขียวละ
ขาว
นี่ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง
อุ้ย ถือกินไปเนี่ยเดี๋ยว นี่ถ้าเก็บเอาหามหลวงพ่อนี่
แม่น
น้ำมอม
กำลังออกหลายครับ
มันถือฝนนี่
แม่น
ตรงเลย จะเมียงเบิ่งคักเบิ่ง
ตูนขึ้นตูนขึ้นเป็นไข่เลยล่ะเหลืองเหลือง
อืม อุ้ยอ่อนถือกันนี่กิน
อืม
พี่ค่ะพี่ของไง
เอาไปย่าง เอาไปก้อย
ส่วนมากว่าท่านได้ย่างดอกคนเฒ่ากินเล่นเบิด
กินเล่นเบิด กินสดเด้อครับพี่น้องกินสดได้ครับแต่แนะนำให้ทำสุกดีกว่าให้กินปริมาณที่น้อยอันกินสดนั่น
กินได้เลยเฮ็ดอันนี้นะ
เปิด
ตรง
อีพอปาดเหลื่อมเมาเลย
ตรงเลยโปมน้ำค่ะพี่น้องตืมตืมกันพุดสามมือจังสิได้ปนหนึ่ง
ก็สูตรเดิมแล้วพี่น้อง
เอาทุกอย่าง
แนวใดกินได้เอาเบิดครับ
อันยังวะ กินเลย
ก็บ่แม่นว่าสิขุดง่ายเด้อขี้โปมกับมึงในเปียงพี่น้อง
ไปนำ
หากหากต้นไม้
หากมาหากไหลเนาะ
อืม
ก็ยังว่าคันไปขุดน่ะกระแท่น่ะกระแท่หน้าไผหน้ามันว่าสันกระญาติไผ้ญาติมัน
โอ นี่ก็พุ่นละไปนั่งกินน้ำเย็นเฮือนผู้ใหญ่พุ่นละ
คุยกันโดนได้เสียเงินอีกเด้
ว้ายว่าแล้วเสียแซ่บเสียนัว
ของเสียเสียเสียงัว
เออ
เสียเบะนี่ว่าอุ๊ยนี่จัง โห
แต่ละตัวเพิ่น
มาหอดห้างปวกผู้ ผู้แต่เบิ่งเพื่อสิเพื่อสิอยู่บ่ บ่อยู่เบิ่งคันอยู่พอโต
ได้เห็นใบไม้แล้ว
เฮ้ยจังไดจัง มันกุนเอาแท้อุ๊ย
ไม่มิด
เอาละเด้อบาดนี้ อุ๊ย ใส่ จ้องหองอีหลีโฟม ตัวจริงหรืออีกตัวจกหลอกไว้
ไปถมซะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสือบ่อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งขึ้นขวย
แม่นมัน จังไดเยอะ มันคือหลวมไปไต่
โอ้ย
โอ้ย
บ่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 คือ บ่คือบ่คือ
นะ
บ่คือ
บ่แน่เลยเนี่ย เดี๋ยว โอ้ย
เห็นตัวขี้โปมยังพี่น้องสี่บอกเนี่ย เดมือมาสี่เนี่ย
ใส่ นั่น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 
อะ สมบูรณ์แบบครับถมไปคือเก่า
ห้อยเก่าเขาอีกล่ะ
แม่นหลุมเก่าเพิ่น
ลุงเก่าได้คุ้ยขึ้นใหม่ได้นี่
อืม ฮะ รุ่นกันเอา
คุ
รุ่นอีกขวยพี่น้อง
คุคุดจน
ต้องเห็นโตละ
ขี่ขยื้อขึ้น เฮ้ยอุ้ย เขียดอันนั้นเต็ม ว่าแต่อีโปม พูนแป้วขึ้นแล้วได้ นั่น แป้วขึ้นละอาที่นี่สิอยู่บ่เนาะนี่เนาะ
หมุนลงควงลงควงอยู่นี่ละ
ลุ่น อืม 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 อืม
ท่านใดบ่อยากขุดก็เฮ็ดแนวดักเอาเด้อพี่น้องหลายช่องเพิ่นเฮ็ดเพิ่นบอกวิธีอยู่นั่นได้แล้วครับ
น่ะเห็นแล้ว แมน นี่แหละ
นั่นอ้าว
ได้แล้ว
มาเด้อขวัญเอ้ยได้แล้วครับ
ก็ได้แล้วสามตัวนี่ได้สี่ตัวกับพ่อปนเราไปปนใส่เห็ดพูดไข่
อืม
เอาผู้ใดนี่
เป็นหยัง
เอาผู้ใดนี่เขา มา มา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 เบิ่ง
ผู้ใดเฮ็ดไข่เหีย
ครูครู
ยกมือขึ้น
ค่ะอู
เหลี่ยมเมาเมาเลยอีพอ
ครูเลย
ก็
อุ้ยนุ่ม
โอ้บีบบีบไม่กันนะ คือตัวละ
อุ้ยขาว ยังอ่อนอยู่นี่
แม่น
กินสดได้เลย นี่จะทำให้ดูนี่เห็นบอกแกะหลอกง่าย
ถ้าแกะออกแล้วขาวๆสิแสดงว่าเพิ่นอ่อนอยู่ครับ
อัน คอยบีบ เฮ็ดหำมอมเจ้าไปก้ำเป่าเจ้าเฮ็ดหยังอาย
เอาก็จักเดี๋ยวเห็นว่าสิกินเนาะ ป้องกันไว้ก่อนแล้ว
นี่
นำเป็นกรุบกรุบกึดกึดพี่น้อง
อ่า
นึบนึบ
แค่ไหนเลยไอ้หำมอมบ่มีผิดบ่มีไผ่หรอก
แม่น ก็ยังยำกึนไก่นั่นล่ะคล้ายๆกันเลยครับ
แค่แขวบ่แขวบ่ดี
ไป
ด่างแห
เห็ดดังแห เห็ดพึ่งดังแห เอาเลยครับ
หันไง
หำใหญ่หำน้อยเอาเบิดละ หำใหญ่หำน้อยหำตรง กอแดงครับดอกตูม นี่อีหยังนี่เดี๋ยวเสร็จออกกันนะ
รอ
เส
โอ้อีโปมแม่
โปม
ว่าแต่จิรอ
แต่ก็แล้วแต่พื้นที่ดอกพี่น้องแต่ละพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นบ่คือกัน
อีโปม
แม่นครับ ครับ ขอเฮ็ดเอาเฮ็ดพี่น้อง ฮะ
ก็เฮ็ดไข่ไง
ตุดหมุนพี่น้อง มา
เดี๋ยว
ไข่ขาวครับดอกบักใหญ่เลย
ที่มันหกหกหก
ทางไหนทางพุ่นละทางพุ่นละ
ป้าดากเขามา
อือ
อือ อือ
เออ
เพื่อนดอกเดียวปนอีม
โอ้
นี่สีนี่แม่
สิว่าสิได้พี่น้องแต่ละดอกโอ้ย
แต่ละมือแต่ละเวทก็ที่ได้คลิป อือ อีพอ อืม
อืม
นี่สีนี่แม่ อุ้ยเครื่องบิน
คือเป็นขาวๆใยใยแมงมุมดินี่
กล่อง ยายแมงมุมติดหน้ากล่องแท้ๆเลย โอ้ย
อี
อีกดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งพี่น้อง
แข็งแข็ง โอ้เครื่องบินยังมาแลนอยู่ป่าโลนี่ดอก
เนาะ
อืมพูดแม่
ใส่
เบิ่ง
อุ้ยสัมพ่อหอมแห้ง
เบิ่งตีหลายแต่เสียดายเนาะ
หอมจนคืนคอ
โอ้ยเถ่าโอ้ยอันนี้ก็เห็ดเขาแป้งป้านว่าเห็ดไข่อโรด
เห็ดดินครับดอกบักยางใหญ่เด้นี่หนาตึบเลย
อืมพี่อีกดอกนึงมา เออเด็กเก็บเห็ดหนาแหลงผสมผล
อืม
<laughs> แหลงผสมผลผสมหนาว เบิ่งแดดเหลี่ยมผ้าผ้า
อืม เห็ดดินครับ
อุ้ยขา ลำธารกลางป่า ห้วยทับท่าน บองน้ำมาตกลง ของเขามาตกป่าแต่มื้อนี้บ่มีคนมาตกป่าเพราะว่า ป่าบ่ขึ้น
ปลาสงสัยเพิ่นสิมาเอาปลาอั่น ปลากด
ปลากดปลาขาวปลาอหย่างปลา
อืม
ปลาขาวหางแดงนู่นนั่นแหละ อืมมาเรื่อยๆจนมาหอดห้วยทับท่าน ป่าบ้านหนองแวง บ่เคยมาได้นี่ตาเพ่งเรามานี่ น้ำห้อยเรามา ปากกาสิพากันขามไปบ่งนี้ อืม สายเลาะ
โอ้ยบางคน
ติดแล้ว
อีด
ลง
ลงลงลง
ยกยกนะแล้วเบิ้ลเลย
ระวังของเฮาอย่าพึ่งมาติเล่า
นะ พันว่ายากะยาไหมล่ะ
<laughs>
ว้าว
แต่เพ่งขึ้นผิดมอง
ดู
นี่มันต้องมามุมนี้
อย่าพึ่งมารองเท้าสิเปียก
สู้เขาเขาบ่สู้
มันจังไดก็ต้องเปียก
โจม
จับแฮนจับแฮนไว้กับพ่อแล้วยายอาจ
โดมโจมรอนะรอนะดึงขึ้นลากขึ้น หนึ่งสองสาม อึบ
พ่อพ่อ
คอยมาได้อยู่
เออ
มือนี้ผัดใส่ผาใบมาเทิงผัวเทิงเมียเช้าเจยก็ได้
เร่งต้อง
<laughs> คนขาบ่ท่านขึ้นรถสิไปแลนนี้จากไหน เอาลบเด้อ ค่อยๆ
โอ้ย
ค่อยๆมารถมันแหงแต่ข้อแข็งของเฮานั่น
ก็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 ไปเราไปจับไว้กัน
โอ้เปียกอีหลี เออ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  เออหนึ่งสองสาม
จับจับเดี๋ยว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 
เออ หนึ่ง เออ
เดี๋ยวมันสิเจ็บเจ้าของ
เบรก
มันกำลังสิขึ้นว่างั้น
บ่บ่บ่
เนอะ เอา
บ่บ่ต้องเร่งอยู่เอ้า
บ่เบิ่น
ไป
เออ
ได้แล้ว
โอ้ย นี่เห็นแต่เขาผจญภัยอยู่ทางอุบล <laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้ยโสยานเลย อืม โอ้ยเลาะเลียบห้วยทับทัน อืม ค่ะ มาเลาะ ของแท้ตัวนี้ ตาเพลงสายเลาะอืมจะได้อีก แสะจืดนะ
ไปได้อยู่ ได้อ่านแล้วยาน
<laughs> อย่าละยานหมื่น โอ้ยเบิ่งสิล่ะพากันดู ผจญภัยแล้วก็ลุยต่ออีกโอ้ยมันนี่สัตว์จน
ชื่อ ไปเรื่อยๆครับ
คอยบาย เอง
กอแดงดอกนี้งามงาม
อืม
ได้บ่นั่นจังซั่น
เอาไป ก่อน อุ้ย
บ่ได้พุ่นเด้อันพุ่นบ่ได้ดอกนี่ บ่คือ
เปียก เป็นหยังจังมากินเห็ดเดียวแท้ ยาปนหนึ่งกับพ่อแล้ว
โอ้พี่ดอกหนึ่ง
น่ะ
สองดอกอยู่นำกัน
น่าลอย ว่าลอยไปทั้งตัวตน กินปุยกิน โอ้ยคือขาวครับเลยเฮ็ดข้าวแป้งกับปนใดเลยค่ะพี่น้อง ทำเฮ็ดไข่เลยโอ้ปน งาม อันนี้ตรูม อืมเฮ็ดหยังออกน้ำทาง
เห็ดไข่ขาวครับ
เฮ็ดไข่ขาว อืมโอ
ออกน้ำทางอีหลี้ได้นี่พี่น้อง
ขี่รถมาพอพอดี
แม่น
โอ้ยต้นนี้หยังล่ะนี่มาเบิงนี่
ผมคาดว่าพยุง
นี่นี่นี่ต้นขอนมันน่ะแม่นบ่
แม่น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 บ่ให้เพิ่นมึงดอกบ่
นะ
เออว่าพยุงแล้วก็แล้ว
พ่อเฮ็ด ผู้ใดผู้ใดสิเอาทักมาทางสาวเจยเด้อค่ะเด้อนี่ สิเก็บเมื่อเฮือนให้ นี่ทักมาเด้อ นี่ ขอนยุง
เห็ดตีนโคน
โอ้ยเห็ดลิ้นจือเห็ดลิ้นจือ
โอ้เห็ดลิ้นจือ
นี่
เห็ดลิ้นจือขอนพยุง
อืม
ต่อพยุง
โอ้ย นี่ ปาดขายเบิดนี่ได้เป็นพัน <laughs> อย่าแต่ขากาแฟดอกก็
นี่ครับ
สั่งส่งกาแฟมาให้ค่อย
ลิ้นจือครับ
นี่ นะ
นี่
เดี๋ยวสิใส่ตาก่อน มาแล้วค่ะ
ตามที่เห็นตามที่เห็นกาเพิ่นเอาไปซอยตากเนาะ
แมน
แล้วก็ต้ม
ซอยตาก
แม่นครับกินเป็นน้ำชาจิบอาทิตย์ละสองมื้อบ่
อาทิตย์ละสองมื้อ
แม่นกินหลายก็บ่ดีเด้อพี่น้อง
อันใดที่เป็น
ไตทำงานหนัก
แมน กินให้เป็นยา
นี่บอกกันตรงๆครับกินเป็นยาอาทิตย์ละมื้ออาทิตย์ละ สองมื้อจังซี่
ไปมาแล้วเมื่อเฮือนแล้วค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้
ว้าย
ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปไว้เถอะเนาะนี่เนาะ สวัสดีครับเอาสั่นเอา
บายแล้วบายบายคำเหรอ
ไปก็ไปตนตัว
หมาน